สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเซลล์แขก Honda Big Wing อุบลนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอในส่วนของตัวโปรโมชั่นพิเศษนะครับของอาเจ้า ซี แอล นะครับผม ห้าร้อย นะครับผมซึ่งตอนนี้ของเราจะมีสอง สองตัวโมเดลนะครับก็คือตัว Standard นะครับจะมีให้นะครับผมสำหรับพร้อมรับตอนนี้จะมีสีเขียวนะครับผมแล้วก็สีดำนะครับผมแล้วก็ตัว Scrambler นะครับผมของผมจะมีเป็นตัวสีดำให้นะครับซึ่งมีอุปกรณ์แต่งนะครับผมตัวนี้ออกแนว Scrambler นะครับผมต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งโปรโมชั่นของเรานะครับสำหรับเดือนนี้นะครับผมอา ออกรถนะครับสำหรับตัว Standard นะครับผมราคาตัวรถ สองแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับผมลูกค้าทำเรื่องผ่านรับรถอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับรับรถอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแล้วก็ผ่อนนะครับผมเดือนละ สี่พันสองร้อยห้าสิบสาม บาท หกสิบ งวดนะครับสำตัวสำหรับตัวรุ่น Standard นะครับ มาอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมตัว Scrambler นะครับผมลูกค้าทำเรื่องรับรถอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับผมจำนวน หกสิบ งวดนะครับและก็ที่แจ้งไว้คือโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะครับผมเป็นลูกค้าที่ออกรถตั้งแต่เดือน วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหานะครับผมตรงนี้ลูกค้ายังสามารถรับสิทธิพิเศษนะครับผม รุ้นรางวัลนะครับผมแพ็กเกจขับขี่ท่องเที่ยว Asian Experience นะครับผมที่ประเทศ Malaysia นะครับผมอันนี้จะจับรางวัลนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถในช่วงนี้นะครับผมหนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดสิงหานะครับผมส่งลิงก์สมัครรายชื่อลูกค้าให้แล้วนะครับของ Big Wing อุบลก็มีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ท่านนะครับผมที่ลงสมัครให้แล้วก็ค่อยลุ้นรับรางวัลนะครับอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับแคมเปญนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวรุ่น ซี แอล ห้าร้อย Rebel ห้าร้อย และ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับผม ตรงนี้ก็อ้างอิงในส่วนตัวใบกำกับภาษีวันที่ลูกค้ารับรถนะครับผมวันที่ทางร้านคีขายแล้วก็มาลุ้นรับรางวัลนะครับผมเดี๋ยวทางไทยฮอนด้านะครับจะจับฉลากนะครับจับรางวัลลุ้นรางวัลนะครับถ้าหากว่าลูกค้า Big Wing อุบลได้รับนะครับก็จะมีสายตรงต่อหาลูกค้าได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็สามารถ ท่องเที่ยวนะครับได้ฟรีนะครับสำหรับแคมเปญนี้นะครับ ก็ยังพอมีเวลานะครับในส่วนของตัว รถสำหรับรุ่นนะครับผมไม่ว่าเป็นทุกรุ่นนะครับสำหรับ Honda Big Wing อุบลของเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้านะครับผมยังไงก็หากสนใจรุ่นไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า หก หก สอง สาม นะครับหรือว่าติดต่อทางเซลล์นะครับได้โดยตรงเลยเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะทิ้ง เบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์นะครับของเจ้าหน้าที่ไว้ให้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับผมสำหรับโปรโมชั่นรถของเรานะครับผมมีให้ทุกรุ่นนะครับขอแค่คุณติดต่อมาเท่านั้นนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับ Big Wing อุบลนะครับผมครับผมสวัสดีครับ